One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดจะมารีวิวตอนนี้พัดอยู่ที่โชว์รูมกวงไถ่มอเตอร์เซลนะคะอ่าติดถนนบางนาตราดกมสิบสามเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ว่าพัดประจำอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะมารับที่โชว์รูมพรุ่งนี้เช้า ก่อนมีการส่งมอบ เราก็จะรีวิวรถให้ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมีการอบโอโซนรถทุกคันด้วยนะคะ ที่จะส่งมอบลูกค้าเน้นย้ำนะคะ ว่ารถทุกคันเรามีการอบโอโซนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เซลล์นะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดหรือน้องๆทุกท่านนะคะ ที่ไปส่งรถลูกค้าเราจะมีการ swab หรือตรวจโควิดทุกคนเลยนะคะ เพื่อให้ผลตรวจเป็นลบทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้ว่าเรานะคะไม่มีเชื้อโควิด แล้วก็เซลล์ทุกท่านได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อย สอง เข็มทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวพัดจะพามารีวิวนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นรุ่นอะไรแต่งจัดเต็มอะไรบอกเลยว่าคันนี้มี signature นะจ๊ะ ด้านนี้จ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น จี ที เกียร์ออโต้หรือที่เราเรียกกันว่าตัวรองท็อปนะคะ ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาว White Diamond จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท แต่สีที่อยู่ด้านข้างพัดตัวนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆก็หล่ออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราแต่งจัดหนักจัดเต็มตามใจลูกค้าอะไรกันบ้าง มาเริ่มต้นกันที่ตัวกระโปรงหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ เมื่อรถเป็นสีดำเราก็ติดตั้งเป็นโลโก้ที่เป็นโครเมียมเข้าไปเพื่อให้ตัดกับสีตัวรถและหล่อมากขึ้น ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เราใช้วิธีการทำสีสามชิ้นนะคะ มาดูที่ด้านล่างตัวนี้นะคะ ปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตทรง อาร์ บี เอส นะคะ มีหูหลอกสีแดง แต่ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น signature หูหลอกตัวนี้ลูกค้า request มาเป็นสีดำเราก็จัดให้ตามใจลูกค้าตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตดำเงานะคะ มีไฟ แอล อี ดี และมีหูหลอกสีดำนะคะ มาที่ครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้า request อยากได้ครอบไฟหน้าแบบดำเงา เราก็จัดเซตนี้เข้าไปให้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งติดตั้งครอบคิ้วกันชนด้านหน้าเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยครอบไฟตัดหมอกเช่นเดียวกันเซตนี้จะเป็นเซตดำเงาทั้งหมดนะคะ ตามใจลูกค้ากันไปเลย มาที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นครอบคิ้วนะคะข้ออ่าตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อนะคะขอโทษทีค่ะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อดำเงาแบบไม่มีหมุดนะคะ แบบเรียบลูกค้า request มาเราก็จัดเข้าไป ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้า request อยากได้แม็กเดิมๆจากโรงงานอ่าพัดจะให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมๆขอบสิบแปดจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งพัดได้นะคะ อยากเปลี่ยนแม็กหรือไม่เปลี่ยนเราก็จัดให้ตามใจลูกค้า มาในส่วนของครอบกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เป็นครอบดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ เมื่อกระจังหน้าทำสีดำตัวนี้เราก็ทำสีดำนะคะ เช่นเดียวกัน แล้วก็มาที่ข้อมือเปิดตัวนี้นะคะ เราลูกค้า request มาอยากได้ข้อมือเปิดแบบดำเงา และข้อเบ้ามือเปิดแบบดำเงา เราก็จัดเข้าไปให้เลยนะคะ เพิ่มความหล่อดุดันด้วยตัวกันสาดนะคะ แบบทรงสปอร์ตแข็งแรงกันทีเดียวทั้ง สี่ ประตูนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูภายในนะคะ ของเจ้า จี ที Gear Auto นะคะ ว่าภายในนะคะ ออปชั่นมีอะไรบ้างคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะแล้วก็กุญแจจะเป็น Push Start นะคะ เป็นกุญแจ เค โอ เอส นะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมนะคะ ความเร็วนะคะ เป็น Cruise Control นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แอร์จะเป็น Air Auto นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้งกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้นะคะ และเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ มีกล้องมองรอบคันเป็นแบบ Bird Eye View ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาแค่ เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง มาดูในส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเป็น sport bar ให้ลูกค้า ลูกค้า request มาอยากได้เป็น sport bar เราก็จัดให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้ว่าอยากได้ sport bar หรือว่าตัว roll bar เหล็กนะคะ มาที่ครอบไฟท้ายตัวนี้นะคะ อ่า ลูกค้า request อยากได้ครอบไฟท้ายแบบดำเงา เราก็จัดแบบดำเงาให้เลยนะคะ แล้วก็ข้อมือเปิดฝาท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมือเปิดฝาท้ายแบบดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนกันชนตัวนี้ก็จะเป็นกันชนที่ทำสีดำด้วยเช่นกัน อ่า เรามีรูปแบบนะคะ อ่า ตัวฝากระบะนะคะ เดี๋ยวพัดจะขึ้นวิดีโอไว้ด้านบนให้ดูนะคะ ลูกค้าสามารถ request มาได้อยากได้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวพัดจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ อ่า อันนี้คือแนวการแต่งนะคะ ต่างๆที่ลูกค้าสามารถ request มาได้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันแบบดำเงาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพัดจะพาลูกค้านะคะ ไปชมรอบๆคันนะคะ เจ้าตัว จี ที Auto ที่แต่งดำเงาทั้งคันหล่อๆลุยๆคันนี้นะคะ ว่าถูกใจลูกค้าหรือไม่ไปดูกันจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ บอกเราว่าเจ้าตัวนี้นะคะ รอดุดำแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสไตล์การแต่งแบบไหน request มาได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ช่องเจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจนะคะ renovate ได้ทุกรุ่นนะคะ อยากแต่งจัดเต็มแบบไหนเอาสไตล์คุณนะคะ และที่สำคัญเดือนนี้เรายังมีโปรส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษถูกๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีโปรข้าราชการรัฐวิสาหกิจจัดหนักจัดเต็มลูกค้าเก่ามิตซูนะคะ เราก็จัดเต็มเช่นเดียวกัน แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะ สามารถ add ลิงก์ไลน์พัดมาได้ เดี๋ยวพัดจะส่งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวของพัด หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด สี่ เป็นเบอร์สายด่วนสายตรงของพัดนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมเพจของพัดได้นะคะ ตัวนั้นจะมีรายละเอียดแคมเปญมิตซูทุกรุ่นนะคะ รูปการส่งมอบการจองของลูกค้าที่โอนผ่านออนไลน์เข้ามาที่บริษัทของพัดนะคะ ชื่อเพจว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ หรือลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปของพัดแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้พัดด้วย และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ รบกวนกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่หลั่งไหลเข้ามาซื้อช่องมิตซูจริงใจเข้ามาอุดหนุนกันนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวลูกค้านะคะ ที่สนใจก็อย่าลืมชมทุกคลิปของพัดนะคะ แล้วกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถแต่งจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไปส่งที่จังหวัดแพร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ